เซเลบขวัญใจดารานะฮะมีวิธีการในการแก้ชง มีวิธีการในการเสริมดวงและสอดคล้องกับเรื่องราวของของมงคลนั่นก็คือหยกด้วย จะแก้ดวงแก้ชงอย่างไร ปีนี้จะดีไม่ดี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าใครบอกโอ้โหหนักใจ ทุกข์ใจท้อใจอยู่ดูรายการเราแล้วความทุกข์หมดไป มีแต่ความปังความเฮงแน่นอนเอาต้อนรับกันเลยครับ อาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับผม
นี่ นั่งอยู่กับอาจารย์แล้วอุ่นใจอุ่นใจเลยมีแต่ความเฮงความปังแน่นอน
ครับผม ครับ
ถามคำถามแรกก่อนเลยหลายคนกลัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงปีต่อๆไปด้วยนะเผื่อไว้เลย
ครับผม
เรื่องของปีชง
แน่นอนครับ
ทำยังไงดีถ้าเกิดคุณผู้ชมดูแล้วชงแล้วแบบอู้จะมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ใช่ตามความเชื่อนะต้องบอกไว้ก่อนว่าหลักความเชื่อของคนเรามีหลายวิธีนะครับ
อืม ครับ
เพราะเวลาคนกลัวเนี่ยก็จะทุกข์ไปหมด
ใช่เครียด
นะครับเขาเชื่อกันว่าปีนี้ปีมะโรง
อ่า
อ่ะปีมะโรงก็จะมีเรื่องของการชง คนที่ชงก็คือปีจอ
อ่า
ชงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
แล้วก็ปีมะโรงนี่ชงตัวเองแล้วก็ปีฉลู
อืม
ปีฉลูนี่ก็เป็นเพื่อนกับจอนะก็คือผ่านกันไปหมดเลยนะครับปีจอเสร็จมาปีมะแมเขาเรียกว่าชงร่วม
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องของปัญหาสิ่งต่างความมีเคราะห์มีอุปสรรค แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันขึ้นอยู่กับอายุของคนแต่ละคนด้วยไม่ได้แปลความหมายว่าปีจอปุ๊บจะชงร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนทุกคน
ยังไงครับอาจารย์
เพราะว่ามันมีทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยมันเยอะนะครับ
อ๋อมันแล้วแต่
มันก็มีตามวัย อายุถ้าเด็กหน่อยก็โหความอะไรต่างๆสุขุมรอบคอบก็มีน้อยก็อาจจะโทสะโมหะตีรันฟันแทงมีเรื่องขาดสติ
อ๋อ อืม
อันนี้จะเยอะหน่อยพอเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไปอายุมากแล้ว
ครับ เรื่องการงานละเรื่องการค้าการธุรกิจละอ่า
อ่ะ อ่ะ ลูกหลานอีกบางทีน้อยใจอ๋อ
อ่า บริวารอ่า
เรียกว่าคนฉลาดมากก็ทุกข์มาก เพราะฉะนั้นมันมีหลากหลาย
อืม
เพราะฉะนั้นต้องฟังไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ได้แปลความหมายว่ามันจะทุกคนไป แต่หลักความเชื่อความอุ่นใจ คนมีปัญหาคนมีความกลัวในเวลาฟุ้งซ่านไปหมดทุกอย่างเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีที่พึ่งทางด้านจิตใจ
อืม อ่า
อ่านี่แหละครับกำไรหยกมหาโภคทรัพย์กำไรหยกต่อเงินต่อทอง เพราะว่าเมื่อคนปีชงเนี่ยเราก็อยากจะไปไหว้ไปกราบไปทุกสิ่งทุกสถานที่ แต่ถ้าเรามีอยู่ในตัวเนี่ยเราอุ่นใจเลย
นี่ต้องบอกถามอาจารย์ว่านี่คือการผ่านพิธีปลุกเสก
ครับ อ่ะถูกต้อง
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยเรื่องราวของพิธีการปลุกเสกสำหรับกำไลตัวนี้ฮะชิ้นนี้ครับ
ครับผม ใช่ผมก็จะไปนะครับคือฮ่องกง
อ่า
อ่าฮ่องกงเพราะว่ากังหันเรารู้ก่อนแล้วแชร์กงหยูเราก็ต้องไปไหว้กราบไหว้ท่านแชร์กงคือผมก็จะเป็นตัวแทนคือไปขอท่านแชร์กงอ่ะนะครับขอให้มีสิ่งที่ดีของคนไทยหรือว่าของคนทุกคนและไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนปีชงอย่างเดียวนะ
ครับ โอ้ ครับ
คนทุกคนทุกปีสวมใส่ได้หมด
ทุกคนเลยจะชงไม่ชงหรือว่าไม่มีอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ชงก็คือใส่เสริมดวง
อ่า ถูก
แต่ถ้าเกิดคนชงยิ่งต้องใส่เลยอ่า
อ่ะ เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีเปลี่ยนเป็นแบบเขาเรียกว่าไม่เกิดอุปสรรคอะไรทั้งสิ้นแถมยังมีความเจริญเป็นสิริมงคลนำเงินนำทองนำโชคลาภนำตามความเชื่อนะครับ
อันนี้บอลถามส่วนตัวเลยนะครั้งแรกที่บอลใส่นะครับรู้สึกก่อนเลยว่า
ครับผม อ่ะ
มันมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้แต่มันรู้สึกหนึ่งคือขนลุก
อ่ะ อ่ะ
คุณผู้ชมมันรู้สึกขนลุกมันรู้สึกว่าเราได้รับพลังพลังจากเนี่ยเป็นมันมันเกิดขึ้นจากหยกต้องถามอาจารย์ว่าพลังที่เราได้รับเนี่ยมันเป็นยังไงฮะที่มันอธิบายได้ไหม
คือ บางสิ่งบางอย่างต้องบอกไว้ก่อนพอเรารับสื่อเนี่ยเรารู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสิริมงคลเป็นของดีใช่ไหมจิตเราก็มีความรู้สึกอบอุ่นร่วมไปแล้วตรงนี้มันเป็นพลังพิเศษที่เหนือธรรมชาติและยิ่งอาจารย์มงคลไปปลุกเสกผมไม่ได้ไปแค่ฮ่องกงนะแล้วอาไปพม่าเมียนมาเมียนมานะครับไปวัดบารมีต้องบอกไว้ก่อนนะว่าตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะเพราะตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้ว
อ๋อ ไปที่ไหนอีกครับ พม่าอีก อ๋อ ครับ มรณภาพไปแล้วครับ
นะเราต้องบอกเล่าก่อนและผมไปฮ่องกงเนี่ยไปถึงสามครั้ง
โอ้โหคุณผู้ชมคิดตามนะผ่านพิธีปลุกเสกฮ่องกงสามครั้ง
อ้าว ถูกต้อง
ยังไม่พอเสริมความสิริมงคลเขาเรียกว่าความปังทั้งหมดทั้งมวลที่ประเทศเมียนมาหรือพม่าอีกที่วัดบารมีอีก
ถูกถูก
โอ้โห
แล้วก็ไปชเวดากองไปพระธาตุอินแขวนก็เรียกว่าไปมูเตลูในไทยก็ไป
อินแขวน รวมศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์
ถูก
ที่คนมีการบูชากราบไหว้จากทั่วแหละว่าอย่างนั้นเลย
ต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดถึงพุทธคุณพูดถึงความปาฏิหาริย์ต่างๆรวบรวมอยู่ในกำไลมหาโภคทรัพย์แน่นอน
ครับ ถูกต้องครับคือ่พูดง่ายๆว่าผมขอเป็นตัวแทน
นี ครับ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เมตตาคนไทยและผู้สวมใส่ทุกทุกคน
นี่นะฮะทุกคนทราบแล้วว่าสวมใส่มีแต่ความปังแน่นอนเพราะมาจากหลากหลายสถานที่ศาสนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จากทั่วทุกมุมโลกแต่อีกหนึ่งเรื่องครับที่ต้องเรียนถามท่านอาจารย์เลยเมื่อกี้นี้บอลลี่ก็เกริ่นไปแล้วเรื่องของหยกความเป็นไปเป็นมาอย่างไรที่เขาบอกว่าหยกเนี่ยผูกพันกับเราตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเราตายบอลลี่พูดถูกใช่ไหม
โอ้ ถูกต้องเลยครับ
อธิบายหน่อยครับอาจารย์ครับ
เพราะว่าหยกเนี่ยเขาเชื่อกันว่าใครที่มีสวมใส่แล้วจะมีความเจริญก้าวหน้ามีความเป็นโชคดีมีสิ่งที่ดีเพราะหยกเนี่ยในตัวเรือนของเขาเนี่ยมีความเย็น
อืม เย็นรู้สึกได้ตั้งแต่แรกเลย
มีความเย็น ถูกต้องมันมีความรู้สึกคือเราสมมติเราเป็นคนร้อนนะแล้วเรามีสวมใส่สิ่งต่างเราดึงดูดเราได้รับพลังความเย็นของหยกเพราะหยกเนี่ยเขาเรียกว่าความเชื่อกันมานมนานโดยเฉพาะประเทศจีนอย่างที่คุณบอลลี่บอกไว้เห็นไหมไม่ว่าจะผู้มีอำนาจผู้มีบารมีหรือจะใช่
อืม อืม ใช่ จักรพรรดิ พระราชตราจกรถูกว่าก็เป็นหยก
ถูก ถูก ราชที่นั่งสิ่งต่างๆถูก
ทุกอย่างเตียงเติงอะไรก็เป็นหยกหมดนะต่างๆนะอาจารย์นะอืม
ถูก ถูกต้องใช่ลูกหลานบริวารนะครับเขาเชื่อว่าสิ่งที่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็จะปักสิ่งที่เป็นเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเซียนเป็นพกติดตัวถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นกำไลเป็นปิ่นเป็นสิ่งต่างเห็นไหม
ก็หยกหมด
ถูก
ใช้หยกมาประดับร่างกายเป็นอัญมณีเสริมสิริมงคลหมดเลย
ถูก ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คือที่ไปที่มานะครับที่จะเสริมมงคลให้กับเรา
ถูก
แล้วเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเล่าขานกันมาเป็นร้อยปีเป็นพันปีเป็นหมื่นปีอ่า
ถูก เราก็เลยเรียกว่าเราก็ต้องเชื่อเชื่อบรรพบุรุษหรือว่าเชื่อสืบทอดทอดต่อกัน
ครับ นี่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คุณผู้ชมครับย้ำอีกครั้งหนึ่งหลายคนที่ดูอยู่ถามถึงอีกครั้งหนึ่งเรื่องของพิธีในการปลุกเสกสิ่งที่เสริมมงคลทำให้เราได้มีความเป็นพลังปลุกเสกผ่านพิธีที่ไหนมาบ้างครับอาจารย์ครับ
นะครับ ครับผม อ่าที่แน่ๆก็คือแชร์กงหมิว
อ่า
อ่าประเทศฮ่องอ่าฮ่องกงนั่นแหละนะครับแล้วก็ไปอ่าพระธาตุอินแขวนไปพระธาตุนะครับก็โอ
อืม เจดีย์ชเวดากอ้งพระธาตุอินแขวน
หลายๆที่ถูกต้อง
ของประเทศพม่าแล้วก็มีวัดบารมี
ใช่ บารมีท่านเจ้าอาวาสถูกต้องสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ที่ประเทศพม่าอื ม นี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้แหละฮะคือเป็นการย้ำแล้วก็การันตีได้เลยว่าคุณผู้ชมจะได้รับไปรับรองว่ามีแต่ความเฮงความปังและก็ความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณและก็คนที่คุณรักแน่นอนแต่วันนี้ทีมงานแอบบอกเห็นมาแล้วว่า
อ๋อ <laughs> รู้จริงรู้จริง
ไม่ได้ เห็นบอกมีสามร้อยเส้นเหรออาจารย์
อ๋อเรียกว่าตรุษจีนที่ผ่านมา
จริงหรือยังไง อ่า
เรียกว่าเขาหากันแบบ
ขอสินค้าไม่พอ
ต้องยอมรับกันเลยนะว่า
ขาดเลยจริงๆใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับเพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยเราทำแบบเขาเรียกว่า
วันนี้
handmade
แล้วคนที่ทำเนี่ยก็เป็นช่างผู้มีความชำนาญ
อ่ะ ถูก
นะครับหนึ่งอย่างที่บริเห็นนะนอกจากเรื่องความเฮงความปังแล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องประดับ
ใช่ครับ
ก็ดูทันสมัย
อ่ะถูกต้องเข้ากับยุคเข้ากับยุค
ดูเป็นแฟชั่นด้วยเข้ากับยุคแล้วเห็นดาราเซเลบบุคคลที่มีชื่อเสียงนักการใส่กันแบบเนี้ย
เอาง่ายๆว่ามู
ทั่วทั้งวงการทุกวงการ
มูเต ลูมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าพาให้คนมีงานมีความเจริญรุ่งเรืองมีความเฮงอันนี้เขาจะเป็นหลักความเชื่อของแต่ละบุคคลหรือว่าหรือว่าเป็นความเขาเรียกว่าเอ๊ะอุปทานอุปทานอะไรหมู่ขนาดนี้
อืม แอบบอกนะคนที่รวยเป็นร้อยล้านหมื่นล้านแสนล้านเนี่ยเขาใส่กันหมดอันนี้บลลี่เห็นเลย
ครับ อ่า ล่มเลยบนล่มเลย
ใช่แล้วก็เป็นแบบนี้แหละนะฮะต้องมีทั้งเรื่องของตุ้มนี่เป็นตุ้มใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นจี้
ครับ ใช่
นี่นะฮะซึ่งจะมอบให้กับคุณผู้ชมด้วยมาดูกันในเซตดีกว่าเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับว่าสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ไปไล่เรียงชิ้นแรกเลยกำไลหยกมหาโภคทรัพย์พร้อมจี้กังหันและน้ำเต้าดูดซับหนึ่งเส้นนี่นะฮะความพิเศษของสร้อยตัวนี้มีความพิเศษยังไงครับอาจารย์ครับ
ต้อง คือพูดง่ายๆว่าจะมีลูกกังหันเห็นไหมครับสี่ใบพัดนะครับใบพัดแรกก็เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
โอ้
ใบพัดที่สองแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงยืนอายุยืนนานใบพัดที่สามนี่ก็คือนะครับเรื่องของโชคลาภดวงดีและใบพัดที่สี่ก็คือนะครับสมปรารถนาทุกประการ
อืม นี่สี่ใบพัดนะฮะอย่างที่บอกไปให้คุณผู้ชมดูจี้กังหันสี่ใบพัดแล้วตุ้มน้ำเต้าหยกเหรอฮะคืออะไรครับทำไมต้องเป็นตุ้มน้ำเต้าหยกนี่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 
นะครับตุ้มน้ำ อ่ะนี่ครับตุ้มน้ำเต้าหยกนี่ก็คือพูดง่ายว่าหยกน้ำเต้าเนี่ยนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าเซียนนะครับเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ไว้ดูดดูดซับ
อาจารย์อธิบายหน่อยเออ ครับ อ๋อ
โชคลาภการเงินการทองสิ่งต่างๆนะครับเป็นสิริมงคลต่อผู้สวมใส่เลยนะครับ
นี่นะฮะแล้วก็สอดรับนะฮะกับตัวของกำไลคือต้องบอกว่าแมทช์กันนะภาษาอังกฤษเขาบอกว่าทั้งตุ้มน้ำเต้าดูดซับทั้งตัวของจี้กังหันสี่ใบพัดมันสอดรับกับตัวเรือนของตัวสร้อยนะตัวกำไล
ครับ ถูก ใช่ครับความสวย
นี่นะฮะได้อย่างงดงามเลยทีเดียวประกอบด้วยเนื้อหยกถึงสามไมครอน
ครับ
นะฮะชัดเจนแล้วก็มีตุ้มเพชรทองไมครอนไม่หลุดล่อนด้วยนะฮะและที่สำคัญคือความยาวของตัวเรือนเนี่ยสิบหกเซนติเมตรนะฮะผ่านพิธีปลุกเสกที่ไหนอีกครั้งนะฮะอาจารย์
ถูก โดย เจ้าอาวาสวัดบารมีประเทศพม่าแล้วก็นะครับแชร์กงหมิวฮ่องกง
นี่ อืมนี่คือสิ่งที่จะช่วยทำให้เรามีแต่ความปังมีแต่ความเฮงมีแต่ความรวยมาดูอีกชิ้นหนึ่งบ้างครับอยู่ในมือซ้ายของบอลลี่ฮะนี่คือกำไลหยกพร้อมตะกรุดต่อเงินต่อทองทำไมต้องชื่อว่าต่อเงินต่อทองอาจารย์มงคล
ชื่อเพราะไหม
เพราะแล้วก็อยากได้ไม่อยากขาดเลยมันต้องต่อเงินต่อทองต่อไปเรื่อยๆ
เออ เนี่ยแหละ ไปเรื่อยๆการงานก็ต่อการงานการเงินโชคลาภเป็นสิ่งต่างชื่อมันไพเราะของอยู่ในตัวเลย
เป็นมงคลมาก
ถูกต้องครับ
แล้วมันก็เขาบอกว่าถ้าเกิดพูดอะไรที่เป็นมงคลไปเรื่อยๆเนี่ยมันมันจะดึงดูดจริงไหมอาจารย์อันนี้อันนี้ถามส่วนตัว
อ่ะ จริงครับ ก็คือพูดง่ายว่าใครพูดดีกับเราอ่ะเรารู้สึกยังไง
โอ้
เราก็มีความสุข
มันก็ happy มีความสุข
ถูก ได้ฟังแล้วมันมีความรู้สึกสบายใจการจะทำอะไรมันก็เป็นทอดทอดทอดเป็นต่อการงานก็เข้ามาเราพูดเพราะอ่ะเราเป็นอวยพรคนบางทีปากเป็นเอกนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเลย
อ๋อ อันนี้เป็นทริคนะ
ใช่
อย่าพูดจาที่ไม่เป็นมงคล
ถูกต้อง
นะครับพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคลเงินก็จะมาต่อเงินต่อทองนะฮะต่อมาครับอีกหนึ่งอย่างฮะถุงใส่กำไลสองชิ้นนี่ให้คุณผู้ชมดูนี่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 อันนี้
อ่าสวยมากเลยออกแบบ
ให้อาจารย์ถืออ่า
อ่ะอ่า
ออกแบบได้อย่างงดงามนะฮะแล้วก็เป็นสีทองด้วยนะฮะต่อมาคือตะกรุดต่อเงินต่อทองอีกหนึ่งชิ้นนี่อยู่ด้านหน้าเลยนี่
ใช่ครับ อ่า นะครับ
ให้คุณผู้ชมดูนะฮะแล้วก็ยังมีแผ่นทองท้าวเวสสุวรรณอีกหนึ่งแผ่นใช่ไหม
ครับ นี่นะครับเราเรียกง่ายๆว่าทุกคนเนี่ยเวลาเราจะเดินทางไปไหนไม่ว่าจะใช้รถหรือว่าจะเดินทางไปทุกสิ่งทุกอย่างเรามีเครื่องรางของขลังเป็นสิริมงคลเนี่ยไปกับทุกที่กับเราเลย
นี่ นี่ให้คุณผู้ชมดูบอลลี่แกะให้คุณผู้ชมดูเลยนี่นะฮะเป็นแผ่น
แผ่นทอง
ทองท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณนี่เขาบอกว่าปีนี้ก็ยังกำลังมาแรง
ถูกต้อง อ๋อ เรียกว่าเป็นสิ่งที่เรียกโชคลาภแล้วก็พูดง่ายๆว่าสิ่งที่น่ากลัวเนี่ยแพ้แพ้ท่านเพราะว่าท่านเนี่ยจะปกครองช่วยเหลือลูกหลานสิ่งต่างๆเด็กเกิดใหม่เนี่ยส่วนใหญ่พูดผีปีศาจความเชื่อเขาว่าจะมาแกล้งแต่ถ้ามีแผ่นทองท้าวเวสสุวรรณปุ๊บทุกสถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่กล้า
อืม อืม โอ
เอ้ อ
ติดตัวไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่
อ่ะ
มีลูกมีหลานเนาะไปโรงเรียนหรือบางทีอะไรเนี่ย
ถูก
พกติดตัวไว้เสริมนะ
เรียกทรัพย์เรียกเงิน
เรียกเงิน
ให้ไว้ในเรียกว่าสถานที่เรียกทรัพย์ของแต่ละคนอ่ะเซฟอ่ะการเงินการทองใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าเอาไว้ที่ข้างหน้าหรือแม้กระทั่งเคสโทรศัพท์อ่า
ครับ อืม อ่า นี่ก็ไว้เหมือนกัน อันนี้ก็เชื่อเหมือนกัน
เห็นไหม
อีกหนึ่งอย่างครับ เมื่อกี้นี้ให้คุณผู้ชมดูนี่คือตะกรุดต่อเงินต่อทองใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ความพิเศษยังไงครับอาจารย์ครับ
ความพิเศษคือมันมีรูปของอะไรต่อเป็นตัวแทนความเชื่อว่าตรงเนี้ยมันจะไปต่อยอดต่อการค้าต่อการเงินการทองหรือแม้กระทั่งการงาน
อืม โอ้โห ครบทุกองค์ประกอบเลยของชีวิตที่จะทำให้คุณมีแต่ความเฮง
ครบ
ความปัง ความรวย และแน่นอนครับ คนไทยก็ผูกพันกับ แหมอาจารย์หัวเราะเลยนะ วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
โอ้
ไม่ทำอะไรแล้วล่ะ ฉันต้องมีเกี่ยวกับเรื่องตัวเลข อันนี้เราพูดเราพูดคำความเป็นจริง
อ่า จริง
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ธูปมหามงคล แปด ดอก
ครับ
จะมอบเป็นของขวัญให้กับคุณผู้ชมด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์ยังไงฮะ
ใช่ครับผม เรียกว่าทุกคนเนี่ยอยู่ในสายเลือดความชอบอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันเป็นความชอบความรักใครบ้างที่มีของขลังสิ่งต่างไม่หวังเรื่องโชคลาภไม่มี
อืม อืม ไม่มีหรอก อ่า
ผมเองเนี่ยนะเคยถูกรางวัลที่ห้าห้าใบ
โอ้โห เดี๋ยวต้องติดต่อนะ <laughs> แม
<laughs> พาไป่ ทุกคนเลย
ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์
ซื้อ
อันนี้ อันนี้ส่วนตัวเลยติดตามอยู่ ถูกรางวัลที่หนึ่งมาหลายครั้งหลายครา
ใช่ อ่ามีครับก็เรียกว่าเราก็เหลือเชื่อเหมือนกันนะว่าเขาดวงดียังไงเราก็แอบแอบซื้อไว้บ้างเนาะก็
อืม นะ มันเป็นเรื่องของดวงจริงๆของแบบนี้นะอาจารย์นะ
อ่าถูกต้อง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยติดไม้ติดมือเล็กๆน้อยๆพอสมควร
ใช่ครับ
โชคดีหาคุณผู้ชมแน่ๆ
ใช่
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งชิ้นครับที่อยากจะมอบให้มากๆเลยนี่เขาเป็นคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ บทสวดท้าวเวสสุวรรณหนึ่งแผ่นด้วยอาจารย์
ใช่ครับ ถูกต้อง
ยังไงฮะอย่างนี้
ก็คือพูดง่ายๆว่าบางทีเราบูชาไปเราท่องไม่เป็น
อืม
เราก็อ่านตามนี้เลยท่องนะครับหลังจากท่องนะโมสามจบ
อื ม
แล้วก็เริ่มต้นด้วยคาถาท้าวเวสสุวรรณนี่แหละปัดเป่าเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เรามีความรู้สึกว่ามีพลังพิเศษขึ้นไปอีกครับ
อืม โอ้โห นี่แหละครับ เสริมดวง เสริมมงคล เสริมความปังให้กับทุกท่านนะฮะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ พูดถึงเรื่องของการออกแบบนิดนึง เห็นบอกว่าออกแบบโดย เขาเรียกว่าเป็นช่างฝีมือ
ถูกต้อง
ผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อืม นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณผู้ชมครับ ใครที่ดูอยู่นะครับ หลายคน มีดารา มีบุคคลที่มีชื่อเสียงนะฮะ อาจารย์บอกว่าเขาชอบมากๆเลยกับเรื่องของของรางเครื่องรางของขลังของมงคลแบบนี้ฮะอาจารย์
ครับผมก็มันเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพราะบางทีเราเข้าไปอยู่ในการงานเนี่ยคนมีชื่อเสียงเต็มไปหมดเราก็ต้องแข่งขันกัน
อืม
บางครั้งบางทีมันฟุ้งซ่านนะแต่ถ้าเรามีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ย ทำให้ใจเรามีความผาสุกเรามีแต่สิ่งที่ดีเราพูดดีงานผู้กำกับหรือใครๆสิ่งต่างก็มอบงานให้เราอีกนี่แหละ
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำคุณผู้ชมเลยติดตัวไว้ทุกอาชีพนะครับใครที่ดูอยู่นะฮะปู่ย่าตายายซื้อติดไว้ให้ลูกให้หลานได้เลยนะครับบอกดูรายการอยู่
ใช่
จะมีแต่ความเฮงความปังนะครับวันนี้
แล้ว เชื่อไหมว่าสิ่งเนี้ยเรียกเลือกเจ้าของด้วยนะ
อ่ายังไงอาจารย์
ไม่ใช่ว่าคุณจะแบบเอ้ยมาอยู่แล้วคุณจะเลือกอย่างเดียวสิ่งเนี้ยนะครับลองถามท่านผู้ชมว่าตอนนี้สิ่งเนี้ยเรียกท่านหรือยังอ่า
รู้สึกหรือยังรู้สึกแล้วก็นำไปอยู่ที่บ้านท่านนำไปอยู่กับคนที่คุณรักนำไปอยู่ในครอบครัวนะครับเพื่อทำให้เราร่ำรวยทำให้เรามีแต่ความเฮงความปังและความเป็นสิริมงคลในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตครับวันนี้จัดให้นะฮะสำหรับแฟนๆรายการที่ดูอยู่
ถูกต้อง
Rabbit Shopping ของเรากำไลหยกมหาโภคทรัพย์นะฮะพร้อมจี้กังหันดูดซับนะฮะและน้ำเต้าดูดซับมูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทยังไม่พอเราเพิ่มให้ไปเลยครับก็มีกำไลหยกนะฮะพร้อมตะกรุดต่อเงินต่อทองนี่พี่เบอร์รี่ใส่อยู่นะฮะหนึ่งเส้นนี่มูลค่า
ครับ ถูกต้อง
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่วันนี้โทรมาติดในรายการให้ไปอีกฮะนี่
โอ้โห
มีนี่ให้คุณผู้ชมดูชัดๆถุงใส่กำไลสองชิ้นหนึ่งร้อยบาทให้ไปในเซ็ตนะครับแล้วก็มีตะกรุดต่อเงินต่อทองหนึ่งชิ้นมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทให้ไปอีกหนึ่งชิ้นนะนี่แบบนี้นะฮะแล้วก็มีแผ่นทองท้าวเวสสุวรรณด้วยหนึ่งแผ่นมูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะมีผ้ายันท้าวเวสสุวรรณหนึ่งผืนมูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีธูปมหามงคลแปดดอกมูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็บทสวดท้าวเวสสุวรรณหนึ่งแผ่นเก้าสิบเก้าบาทรวมทั้งหมดสิบหกชิ้นย้ำสิบหกชิ้นฮะเยอะจริงๆมากจริงๆแล้วก็คุ้มจริงๆ สี่พัน กว่าบาทเกือบ ห้าพัน ไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โหสุดยอดเลย
คุ้มมากนะฮะและอย่างที่อาจารย์บอกชอบนิดนึงว่าเขาเรียกท่านหรือยังคะ
อ่ะ
เขาเรียกหรือยัง
สำคัญตรงนี้เพราะว่า
ยังไงอาจารย์
สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติเนี่ยมีพลังพิเศษนะครับ
นี่นะครับเพราะฉะนั้นรีบโทรด่วนเลยครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอทั้งหมดสิบหกชิ้นในราคาสุดประหยัดเลยฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเทคเทค
อ่า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ยูยูไทยฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ เข้าใหม่เลยว่าคุณผู้ชมโปรโมชั่นนี้